ได้เมื่อวานถามเพิ่นมา
เออเอาสิ อ่ะอันนี้ตัวเรา
เป็นจริง
ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กำลังเริ่มงาน
เปิดเครื่องก็ไม่ได้
เป็นเมิดทุกอัน
เปิด
หรือเป็น
ปิดเครื่อง
โทรศัพท์ก็จะพังมั้งนั่น ทำอะไรไม่เป็นเลย มาดูงานของเราดีกว่านี่วันนี้ รถก็มารอแล้วนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ขายผลผลิตของเรานะครับ รถ มารอแล้ว ก็อีกแป๊บหนึ่งก็ดำเนินงานนะครับ กำลังเตรียมตัวกันอยู่พนักงาน มีแต่ ขยันขยันในเรื่องมันนี่เสือลายเด้ เยอะนะวันนี้
เอา มาปิดเครื่อง
ตรวจสอบเครื่อง
ไม่ชื่อมันแรงได้นี่
เอาขึ้นไม่ได้
อ้าวพร้อมหรือเปล่าครับ
โอเคไหม
ท่านพร้อมบ่ เข้าเข้าก็ชนะ
พร้อมย่าง ติดเครื่องเลยเหรอ เดี๋ยวติดเครื่องให้ โอเคนะครับ เริ่มงานติดเครื่องก่อน
คนยกค่ะคนยก
อ้าว เครื่องฉันเป็นอะไร เครื่องฉันน็อกเลยนี่แม่ติดไม่ได้เลยนี่
แน่นอนว่าพร้อมบ่
ติดเมื่อกี้นี่ไง ติดแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ไปไหน ได้เมื่อก่อนได้เมื่อก่อน ไม่รู้ ชาติอยู่เมื่อวานนี่ สงสัยตัวนี้ จะติดเมื่อกี้นี่นะ เมื่อกี้นี่ตึ้มเลย ตายเร็วนี่ ฉันน็อกแล้วฉันน็อก ฉันน็อกแล้ว ถอดปลั๊กให้หน่อย ถอดปลั๊กตัวนี้ดึงมานี่หน่อยได้ไหม
เสริมบ่ ก็บ่อีกต่อ
ไม่มันสงสัยแบต ติดเมื่อกี้นี่ไหน ถือไหมถือเลย ถือไหมถือไหม ฮอดบอกฮอดบอก
เสียฟองเดือได้ เสียฟองเดือได้ เหี้ยตีละไหม
ลุงน้อยก็ยังลงสนาม
โอ้
อย่าได้ไก่ตี
โอ้ย
เงินมาแพะจะได้ไก่ตีก็อยู่
เอ็ดนะเนาะ คอยได้เงินลายเวียนแล้วข่อย
เงินขายยางไม่มีเงินน้อยๆไปหาอยู่ยาง
เมื่อยเลยดอนเนาะ
มีไก่ตี
ฮะ
ตั้งใจเขาพัน
ใช่
โอเคนะครับโอเคเรียบร้อย เริ่มงานได้
ร่วมบ้านไหนไหม
ไม่เป็นไรครับปัญหาแค่นี้เราแก้ง่ายๆนะครับ เครื่องมือเรามีนี่ ได้เลยเริ่มงาน นี่นะครับ เครื่องเรา เริ่มเตรียมตัวนะครับ
ก่อนเนาะ เทียบกันก่อนบอก แล้วเอาด้ามช่วยไหมนะ
69
โอ้
เช็คตาช่างอยู่นะครับเช็คตาช่างก่อน เช็คตาช่าง คนที่ขึ้นเมื่อกี้นี่ขึ้นเลย คนที่ขึ้นเมื่อกี้นี่ขึ้นเลย ขึ้นหมดทุกคน ทุกคนเลย การเช็คตาช่างนะครับ โอเคเริ่มงานได้
เอาศูนย์ ข้อมือ 4 ก้อน211 211ข้อเมา ศูนย์ แม่เมา5 ก้อน 1 คู่5 ก้อน 1 คู่273 273แม่เมา ศูนย์สทอ๋อง8 ก้อน 1 คู่ 283 283 กันยา1 ตัวเมียและเสียเสียเสียโน่
โอ้ รถคันนี้นะ
0ยายแสน
โชเฟอร์เมาหรือเปล่า โชเฟอร์เมาหรือเปล่า
72 72ยายแสน 0ยายตัน
รอรับเงิน จัดระเบียบจัดระเบียบ สุยใจในเลิกกันลงมังเดียวไว้อยู่
จัดเอ็ดไปแล้วลูกมาไปจนหมด
เอาเตรียมตัวครับพ่อเมาแม่เมา
มาแม่บินนะ เอาบินสองเอาน่ะ ยายเนิมยายเนิม
เอาขยับใกล้ๆนะครับเด้อใจสองโต๊ะเด้ออีกตัวนึงบ่มีไม้เด้อครับเด้อ
ยายเนิม
ยายเนิมนี่ใช่ครับยายเนิม ฝากใส่บาตรนะครับพระอาจารย์เพิ่งจะได้เครื่องตัดหญ้าเฮ็ดบุญนำกันนะครับเด้อสุขสุขคน เพิ่นจะได้ <laughs> เพิ่นจะได้เครื่องตัดหญ้าเพิ่นมา
อ้อมสองอ้อมสอง
ปัญญาหนึ่งครับปัญญาหนึ่ง
แม่ดำหนึ่ง เอาเรื่องไหมอ่ะ ใช่เลยไอ้ดำเมื่อกี้นี่ แม่ดำหนึ่ง แม่ดำหนึ่ง
ยายแสนครับยายแสน
เว้ยเว้ย
โล่งโล่งยายเสียด
ตามด้วยยายตันครับยายตัน
ว้ายพวกชุ่มแล้ว บอลบอล มาวันแน่บักบอลบักบอล บอลบาทบอลบาทบอลบาท
ขวัญตาหนึ่งครับขวัญตาหนึ่ง
โอ้ยเจียกันเดินกันท่าอยู่ได้ บาทได้ปะเนี่ยมาแม่บ้านน่ะ
ฟิวครับฟิว
บรรยากาศการรอรับเงินนะครับ
ลุงใหญ่ครับลุงใหญ่
พูดหลาย
เอาแบบเฝ้าๆเลยครับ
ถามหน่อย เป้าหมายมัน เป้าหมายจะให้ใครนะอ่ะชุดนี้
ให้ย้ายให้ย้าย
ห้ามออกสื่อห้ามออกสื่อ ลูกนี้ครับลูกนี้
หอแล้ว เว้ยในการเลยป่ะพอเวลาแล้วพอเอา ถึงเวลาเราดูเงินก่อน
ทำปล้นเด้อ ทำมาปล้นเด้อ
ดูเงินก่อนดูเงินก่อน
เงินหลายนี่ครับปล้นเด้ออันตรายเด้อ